เอิร์ธ เนี่ยกูพอกูเรียกจริงมึงก็ไม่มาไอเอิร์ธอันนี้กูเรียกจริง เบาชิบหายเลยแม่งเมื่อกี้ก็ไม่เรียกก็เสือกมาเรียกแม่งก็ไม่มา ไอตอนกูเรียกอ่ะ ไม่มาไอตอนกูไม่เรียกอ่ะมึงก็มากูเสร็จแล้วไปทำงานเสร็จแล้วจริงๆอันนี้ผมหย่อนลงไปในในเราเรียกว่าถังน้ำนะครับหย่อนลงไปใช้อย่างง่ายเปิดสวิตช์นะครับมีสองสวิตช์นะนะครับมีสองสวิตช์แล้วก็ตัว volume ใช้อะไรก่อนก็ได้นะครับคือถ้าเราจะใช้สวิตช์เนี่ยเราก็เปิดไปเลยหนึ่งสวิตช์หนึ่งตัวเปิดสองสวิตช์สองตัวหรือถ้าเอาจะเอาปรับแรงเบาได้นะเราใช้ volume เห็นไหมครับเนี่ยปรับจากเบาเลยมาแรงเห็นไหมนี่เห็นไหมแรงเลยไหมครับ อ่า นี่ พ่นง่ายนะอันนี้ครับสิบสองบาร์นะครับ เป็นไง เดี๋ยวเราไปพ่นในสวนกันต่อ นี่ไงสวน สวนสวยสวนสวย สวนสวยสวนสวย